บ่หวานบ่
ต่างกันอยู่น้อยหนึ่ง
ชี้มึงด้วยตัวนี้แล้วบ่แซ่บชี้มึงเป็นอะไร บ่แซ่บเบียดไม่ใช่ก็เก่าอีกเลยนี่ หมูป่านะ
นี่แหละ
อันนี้
ตัวแม่เดียวกัน
เออ มันมันเบิ่งแน่ในหมูป่านี่ หาพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิไปเบิ่งหมูป่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นก็เลี้ยงแต่ยังน้อยๆเดี๋ยวนี้มันก็ถือผ้าแหละเพิ่นว่า เพิ่นก็จะขายอยู่พี่น้องหมูป่านี่เดี๋ยวมาเบิ่งก่อน
ขายโลดคอกเป็ดคอกไก่เขาเบิ่งตัวอะไรเงี้ย
<laughs> ได้ยินแต่ชื่อหมูป่าเนาะอยู่ใช้หมูป่าบัดนี้ อ่า ป้า อุดมสมบูรณ์เป็นแต่อยู่พี่น้องเย็นเย็น หมูป่ามาเบิ่งหมูป่าเพิ่นเลี้ยงแต่ยังน้อยๆเพิ่นเลี้ยงเพิ่นเลี้ยง เอามาเบิ่งก่อน ว่าว่าเพิ่นเว้าลิ้นได้เพิ่นว่าหอยหมูป่าลีนี่เพิ่น โอ้ ตัวได้ดอกหมูป่านะ
นี่แหละ
อันนี้
นี่ตัวแม่เดียวกัน
เออ มันมันเบิ่งแน่ในหมูป่านี่
เบิ่งซบมันนี่เห็นเหรอเนี่ยเห็นเหรอยังเบิ่ง
โอ้ชบยาว วะ
<laughs>
หมูป่าเนี่ยชบยาวเหรอ เออมันมันบ่มีเขี้ยวบ่มีหยังบ่
บ่
เออตัวนี้หมูเถิก
เออหมูเถิก
อืม
หมูแม่นี่ คือผ้านี่ได้ไก่เสีย
อันนี้ถือผ้าแล้ว
โอ้ยแต่มันยังหน่อยงามคือยังเป็นไล่หมองหมูนี่ ใหญ่
นี่ก็อันนี้ก็หมูป่าโอ้คงชบมันยาวๆเนาะ
เออศพมันยาวลื่นกันได้
อืม เจ้าจะไปเอามาแต่ใช่จ้ะ
ซื้อมา
เออชื่อมาแถวไหนแถวไหน
ตัวหนึ่งซื้อมาแต่ทางวีระตัวผูซื้อมาแต่ทางเมืองนอง
โอ้ มากกับมากกับมาค้างผสมกันบ่
เออ ตัวน้อยๆดอกเอามาแต่ยังน้อยๆตัวหนึ่งพันสองซื้อตะกี้ตัว
ซื้อเอามาได้เดี๋ยวนี้ก็ห่วย
น้อย
ต้องง่ายแล้วบาทนี่ มันต่างกันอยู่บ่สีนหมูหมูป่ากับสีนหมูเฮานี่
ๆจักเหลือเขาก็ว่าต่างตัวแสบต่างกันแต่ว่า
เออเอามาเลี้ยงกินห้ำได้ก็ได้เนาะ
กินห้ำนี่แล้ว
ต่างแต่ขี้ชบมันซื่อเนาะ
อ่าต่างแต่ซบมัน
อืม
แต่ความโหดมันอีกก็ต่างอีก
บ่
เลี้ยงมาโดนแล้วจับบัวท่านใดได้เนี่ย
อันนี้ไหน เอออธิบายเนี่ยบ่ได้ได้บ่
บ่ได้มันบ่ให้บาย มันก็มาใกล้อยู่แต่มันบ่ให้บาย
เออนิสัยเพิ่นประเดี๋ยวนี้เนาะ
อืมใช้เป็นต่างนี่ได้
อืมอืม ทางนี้ก็คอกงัว
โลดไก่ในคอก
เพียบ นี่นี่กระดูกเป็ด
เดี๋ยวได้
เอ๊ะ
ไก่ได้ไก่ในคอกดู
นะ
อันนี้พวกพักอันนี้พวกน้อยอันนี้ฮะการเลี้ยฮะการ
เออ อันนี้อะไร
ใส่ไฟให้อยู่ฮะก็ออก
เออ โอ้ครบชุดเนาะ
ใส่ตู้ไว้
หน้าเจ้านี่ โอ้
ใส่ไฟให้
เป็นนี่ก็ตัวน้อย
ตัวน้อย
นี่น้อยอยู่นี่
อืม นี่ตัวใหญ่อยู่พี่ นี่ตัวใหญ่ มันอยู่เป็นจุ่มได้ใจเขาเป็นไปตาเบิ่งที่ยังที่ดอกเพิ่นไปเบิ่งแล้วเพิ่นเอิ้นนะเอออยู่เห็นบ่นอนนอนค้อนเผยได้ของเว้น
โอ้โห
ในคอกนะเอาไปซ้อมมั้ง
สับลาบอยู่ ว้ามีแต่ไก่น้อยไอ้นี่นะ
ไปเบิ่งดูฮะ
แต่นี่เป็ด
ซองเข้าไปทางในเบิ่ง
ว้าโถเบิ่งเบิ่งกูได้เบิ่ง โอ้ยงอยตะปุตะโปดอยู่ โอ้ทั้งหุ่นก็แม่นว้า
จับก็ได้ไก่นะตัวเนี้ย
ไก่เบิ่งหูมาแล้วเบิ่งนี่ เลี้ยงง่ายซ้ำได้จังเอาไปขายเนี่ยเลี้ยงหรือว่าซ้ำนี่บ่
โล
โลเท่าไหร่
โลขึ้นเมื่อโลโลหนึ่งเจ็ดสิบพัน
โลหนึ่งเจ็ดสิบพัน
เออ
โอ้ข้างนี่ก็มี
ไหนออกขายอยู่
อืม ครบเบิดไป นี่ท่านี่ก็กองเพื่องหมดใหญ่หนึ่งเขาแต่สิได้ลายเนาะปีนี้
ได้อยู่ได้
ได้ข่าวจักได้ข่าวจักสอบปีนี้เลี้ยง
ทางนี้ก็ไก่คือกันนะทางออกไปทางนั้นนะ
บ่
อืม ไก่หน่อยไก่
ได้จักสอบข่าวปีนี้
อ๋อลอยฟ้า
เออ เชิญมาโบเอิ้นแนวกินเชิญว่าคันหิวเป็ดหิวไก่มานี่
โอ้ย
<laughs> เทียบ
เลี้ยงจนบ่ได้บ่ได้กินนั่นแหละจนปีกินว่ามันนักกินเรื่อยนะบ่กินเนาะมัน
อืม กินดูเนาะ
มันยามบ่มีแนวกินกินไก่กับเป็ดน่ะบ่หาแนวกิน
มันของอยู่กับบอนเนาะ
บ่อยากมันน่ะ กินดูพวก
แต่ก้าวให้เนี่ยปลูกปลูกดอกไม้เลยเนาะ
เออปลูกดอกไม้ได้ยาเลยมันเป็ดไก่หลายขี้ข้านข้านสอบมัน
อืม
มันเข้าเหยียบ เขาเลยบ่ปลูก พวกใหญ่แน่นี่อยู่พี่เป็ดไก่พวกแม่พันธุ์พ่อพันธุ์มัน
อืม
ไก่พวกน้อยอยู่หั่นแหล้วพวกนั้นเกี่ยมขายแล้วพวกนั้นฮอดโลละขายแล้ว
แม่ค้าตั้งนานมาซื้อ
โอ้มันบ่ยากวืดดอกคนซื้อ
บ่
อือ
ตีแต่บ่ใหญ่
อือที่เต็มบ่ยาก
โลนึงเจ็ดสิบพัน พี่เด้อพี่น้องเด้อบักกะทันแซ่บเด้อพี่น้องนี่ บักกะทันแซ่บเด้อพี่น้องนี่ชี้มึงแม่พี่น้องกันอยากนี่ นะพี่น้องมาพอดีกิน อืม อืม มา อืมอืม ซีมึงดูเชิญซีมึงดู ซีมาพี่น้องกินเบิ่งไงแซ่บบ่ อืมแซ่บ เพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่าแซ่บพี่น้อง กระทันนะ พอดีกัด
พวกนี้บัดบ่ปานใดได้ คิดเอาแม่พวกนี้ก็ได้
บ่หวานบ่
ต่างกันอยู่น้อยหนึ่ง
ชิมมึงดูตัวนี้
นี่ที่เบิ่ง ต่างกันน้อยหนึ่ง
เพิ่นเชิญเชิญสิว่าได้นักชิมได้นี่ กุ๊กได้นี่นะ เออเซฟรู้จักเบิด
ต่างกันน้อยหนึ่ง
ตัวได้แซ่บตัวได้บ่แซ่บชิมมึงเป็นอะไร <laughs> ไว้ว่าเอากี่ตัวพี่น้องให้เบิ่งนี่แล้วแล้วกระดาษแล้วเป็นเกือบเป็นใบเลยแล้วยังรู้จักตัวได้แซ่บตัวได้บ่แซ่บเบียดไม่ใช่ก๊กเก่าอีกเลยนี่ <laughs> ชมจนที่ว่า ชมจนเน้นเทวดาอยู่เถอะ ได้หลายไปไหนเนี่ย โอ้ย เก็บสอกันกันพี่น้องเหรอ จะได้ จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ผู้ใดที่เก่าส้มส่องบ่าวอึ่งเขยภูไทพาเที่ยวก็อย่าลืมฝาก กดติดตามด้วยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อได้เฮ็ดคลิปอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องมื้อนี้บ๊ายบายพี่น้อง
ยังคิดว่าตลกกันสองคนนี่ก็ซ้ำเจ้าแต่เงิน ปั๊มกันลกต้มมาตลก
มาฮอดนี่ก็ฮอดทีมงานเฮานี่บ่าวเซินนี่ มากับบ่าวเซิน นี่แหละเฮือนเพิ่นกันแล้วพี่น้อง เพิ่นขายของเนาะ เฮือนไก่แคมทาง หน้าทางเลยนี่ นี่มาเบิ่งบอลเพิ่นขายนี่พี่น้อง มีหยังแหน่ นี่เพิ่นขายคือเพิ่นปลูกแล้วพี่น้องมักทั่วนี่ นี่ก็มักเล่น อันนี้ก็มักทั่วเนาะ น่าจะทงละสิบบ่ มัดละสิบทงละสิบประมาณนี้เนาะ นี่เพิ่นขายคือเพิ่นปลูกแล้วพี่น้องมักทั่วนี่ นี่ก็มักเล่น อันนี้ก็มักทั่วเนาะ น่าสิถุงละสิบบ่ มัดละสิบถุงละสิบประมาณนี้เนาะ